เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วพูดคำว่าสวัสดี เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วพูดคำว่าสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจันทร์แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้และในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทบทวนเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนก่อนค่ะเด็กๆตามคุณครูจันทร์มาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆนะคะ เด็กๆดูนะคะว่า เราจะ ปฏิบัติกันอย่างไรในเวลากลางคืนก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือภาพกลางวันและก็กลางคืนนะคะ ว่าให้เด็กๆมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างกลางวันนะคะ มันก็จะสว่างนะคะ เพราะว่ามันมีดวงอาทิตย์นะคะส่องแสงสว่างนะคะ ส่วนกลางคืนนะคะ ก็จะมืดนะคะ ซึ่งจะตรงข้ามกับกลางวันนะคะ ก็จะมีดวงดาวแล้วก็มีดวงจันทร์นะคะ อยู่บนท้องฟ้านะคะเห็นไหมคะว่าเวลากลางวันนะคะ มันมีแสงสว่างเราก็สามารถทำกิจกรรมหรือปฏิบัติกิจกรรมได้ง่ายเมื่อวานคุณครูสอนเด็กๆไปแล้วนะคะ ว่ากลางวันเราทำอะไรเอ่ย กลางวันก็ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ ตอนนี้โรงเรียนเรายังปิดอยู่นะคะ เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะจนกว่าโรงเรียนจะเปิดนะคะ แต่เด็กๆต้องสัญญากับครูจันก่อนนะคะว่าถ้าโรงเรียนเปิดแล้วเด็กๆต้องตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็มาโรงเรียนนะคะ เมื่อมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ต้องมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่คุณครูจันสอนนะคะ เด็กๆก็จะนั่งเรียนนะคะ และได้ทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะ หรืออยู่นอกห้องเรียนนะคะ ได้มีการรับประทานอาหารกับเพื่อน และก็ได้เล่นของเล่นด้วย อันนี้คือการปฏิบัติตน และก็ในเวลากลางวันนะคะ และก็ในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กับคุณครูจันนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนกันบ้างค่ะ ว่ากลางคืนเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กๆต้องคิดเหมือนกับคุณครูจันแน่ๆเลยว่ากลางคืนนะคะ การนอนหลับนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในเวลากลางคืน แล้วก่อนนอนนะคะ เราจะนอนได้ยังไง แต่เราต้องมาดูก่อนว่า ในก่อนที่เราจะนอนเราทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะคะจะมีภาพมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มาดูภาพแรกนะคะภาพแรกก็คือ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเรามีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะก็คือเราเวลา6โมงนะคะเราก็มารับประทานอาหารเวลา6โมงเย็นนะคะก็เป็นเวลาที่อยู่ในช่วงของกลางคืนแล้วนะคะเราก็มารับประทานอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่นะคะ แล้วก็เวลาที่เรารับประทานอาหารแล้วเราก็สามารถช่วยคุณแม่นะคะเก็บจานนะคะเก็บจานในโต๊ะอาหารแล้วก็ล้างทำความสะอาดจานให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาดูต่อไปนะคะมาดูภาพต่อไปนะคะว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้วเราช่วยคุณแม่ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา ทำอะไรกันอีกนะคะในเวลากลางคืนนะคะมาดูภาพเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะก็คือการนั่งดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเห็นไหมคะว่าก่อนที่เราจะนอนนะคะเราต้องดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ แล้วก็เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เด็กๆสามารถนำการบ้านนะคะที่เด็กๆนะคะไม่เข้าใจนะคะหรือทำไม่ถูกนะคะนำมาถามนะคะถามพี่นะคะหรือให้พี่สอนแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่สอนให้เด็กได้นะคะเวลานี้นะคะเด็กก็สามารถนำการบ้านมาทำได้นะคะ เราดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่และได้เวลานอนแล้วนะคะเด็กๆไม่ควรนอนดึกนะคะไม่ควรนอนดึกเราควรจะเข้านอนแล้วเราจะเข้านอนได้หรือยังคะเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพต่อไป นะคะเด็กๆจะต้อง เรายังนอนไม่ได้ค่ะเราจะต้องอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะคะเด็กๆต้องแปรงฟันก่อนนอนนะคะฟันของเราจะได้สะอาดนะคะเราต้องแปรงฟันก่อนนอนทุกครั้งนะคะเด็กๆคะ เราแปรงฟันแล้วเรานอนได้หรือยังคะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะว่าคุณครูมีภาพอีกหนึ่งภาพนะคะดูที่ว่าเรานอนได้หรือยัง เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะว่ามีเด็กกำลังนั่งสวดมนต์นะคะเด็กๆต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะคะเพราะว่าการสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยทำให้เด็กๆนะคะนอนหลับฝันดีจะได้ไม่ฝันร้ายนะคะเราสวดมนต์แล้วเรานอนได้หรือยังคะ ไปดูกันนะคะว่าเรานอนได้หรือยัง หนูนอนไม่หลับเห็นไหมคะหนูนอนไม่หลับนะคะจะต้อง ให้คุณแม่นะคะมาเล่านิทานนะคะมาเล่านิทานให้หนูฟังก่อนหนึ่งเรื่องนะคะเห็นไหมคะว่าไม่งั้นหนูนอนไม่หลับค่ะคุณแม่ต้องมาเล่านิทานให้หนูฟังหนึ่งเรื่องก่อนนะคะการเล่านิทานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเด็กๆเด็กๆก็ ช่วยทำให้เด็กๆได้ทักษะการคิดด้วยแล้วก็ได้ทางด้านภาษาด้วยนะคะเด็กๆคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมบอกคุณแม่นะคะว่าก่อนนอนนะคะหนูขอนิทานหนึ่งเรื่องค่ะนะคะไม่งั้นหนูนอนไม่หลับค่ะเอามาค่ะมาดูภาพต่อไปนะคะว่าเรานอนได้ยัง ราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าหลังจากที่ เด็กๆนะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็ฟังนิทานแล้วเด็กๆก็สามารถนอนหลับได้นะคะเห็นไหมคะนอนหลับฝันดีด้วยนะคะแล้วก็นอนตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นนะคะเห็นไหมคะว่าที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วคุณครูก็หวังว่าสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปวันนี้ก็สามารถนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ การเรียนการปฏิบัติตนในเวลากลางคืนก็ได้จบแล้วนะคะเราก็จะต้องมีการบ้านกันใช่ไหมคะก่อนที่จะมีการบ้านคุณครูจะมีเพลงการนับเลขมาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองให้ฟังนะคะการนับเลข1ถึง10นะคะนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10ฟังอีกที ฟังอีกที one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again one เด็กๆคะเด็กๆนะคะเป็นการนับตัวเลข1ถึง10นะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะไปหัดนับนะคะ1ถึง10ให้ได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูการบ้านกันนะคะว่าการบ้านของคุณครูจันในวันนี้คุณครูจันให้การบ้านอะไรนะคะไปดูกันได้เลยค่ะ การบ้านของคุณครูจันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ เล่ม3นะคะ หน้า5นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะยอยักษ์นะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีให้สวยนะคะ เด็กๆคะแล้วก็นะคะอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูจันนะคะแล้วก็ส่งบ้านคุณครูคุณครูที่สอนนะคะในหมู่นะคะในห้องเรียนของเรานะคะ คุณครูเขาก็จะตรวจหลังจากที่คุณครูตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูให้ดาวเด็ก นะคะคุณครูก็จะส่งคืนกลับไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นนะคะว่า งานที่หนูทำเนี่ยได้กี่ดาวนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูจันแล้วนะคะคุณครูจันก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายนะคะเด็กๆ